ดีค่ะสำหรับการลงทุนนะคะ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ทำที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกก็ดีนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโคกหนองนาค่ะ อยู่ในอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางนะคะ ขอนแก่นนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวาค่ะ ราคาไร่ละ 250,000 บาทค่ะ ไร่ละนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ทำเลดีอยู่ใกล้สนามบินขอนแก่น 20 กิโลเมตร เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ใกล้รีสอร์ทด้วย วิวเป็นธรรมชาติมากๆ ล้อมรอบด้วยพื้นที่การทำเกษตรค่ะ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นนะคะ รูปแปลงสวยค่ะ สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน มีน้ำมีไฟครบ เดินทางก็สะดวกนะคะ เดินทางจากถนนมิตรภาพนะคะ เข้าทางแยกถนนมริวันเพียง 20 นาทีถึงตัวเมืองเลยค่ะ มีบ้านพักด้วยนะคะ เหมาะสำหรับนักลงทุนเกษตรยุคใหม่หรือผู้ที่ต้องการซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไว้ทำเป็นบ้านพักอากาศส่วนตัวนะคะ เป็นทำเลที่มีโอกาสในการเติบโตสูงทั้งทางด้านมูลค่า และการพัฒนาโครงการเลยค่ะ สนใจจับจองติดต่อนัดชมได้นะคะ โทรคุยก่อนได้ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปมี ID ไลน์ผู้ขายด้วยนะคะ JK โนใส่ไว้ให้ทั้งหมดและหวังว่าการนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมในแต่ละคลิปจะเป็นประโยชน์และสร้าง สิ่งดีๆให้กับท่าน ขอให้ท่านได้ที่ดินแปลงสวยมาครอบครองสมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ